ถอดอย่างนี้ปลาอะไรกินกลางน้ำ ปลาอะไรอือ น่าจะมีน้ำหนักกับตัวนี้ เหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเองครับผม ครับผม ก็สวัสดีพี่ๆนะนะและ เอฟ ซี ช่องตกปลาสายหวานทุกท่านครับ หายหน้าไปนานเลยครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับและอย่างหนึ่ง อุปกรณ์การทำคลิปพังตกน้ำว่างั้นเถอะวันนี้ก็พอมีเวลามาตกปลาครับมาเทสเหยื่อด้วยแต่ใช้เป็นชื่อเหยื่อว่าไฮเกรดน้าฉุนเอง ฝากพี่ๆนาๆที่เข้ามาใหม่เข้ามารับชม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้มีเวลาก็เลยมาทำคลิป ตกปลาให้ดูครับมันเป็นการเทสเหยื่อของช่องตกปลาสายหวานที่เคย ทำให้พี่ๆนาๆดูกันนะครับที่รีวิวลงไปในช่องครับ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างให้เปิด เข้าไปดูใน อี พี เก่าๆนะครับ ส่วน นาท่านไหนที่ ไม่อยากทำเหยื่อ อยากได้ไปใช้เลยก็สั่งได้นะครับ ให้ติดต่อไปที่ช่อง Facebook นำฉุนฉุนสั่งคำนะครับเหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเองครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะนะสนับสนุนช่องด้วยนะครับเพราะทางช่อง ไม่มีรายได้ครับเขาบอกว่า Google AdSense ของผมมีหลายบัญชีให้มีแค่บัญชีเดียวผมแก้ไขไม่เป็นเข้าไปแก้ไขไงก็เด้งกลับเด้งกลับ ก็เลย ว่าต้องหารายได้ทางนี้ครับทำเหยื่อขาย ยังไงฝากพี่ๆนะสนับสนุนช่องด้วยนะครับ เป็นหมายที่ เปิดใหม่ เป็นหมายสวยครับ นี่ครับ สวยมากครับ หมายที่นี่ก็ชื่อว่า หมายทุ่งใหญ่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะท่านใดสนใจก็มาได้ครับ ปลาก็เยอะขายก็เยอะโอเคไป ไปชมการตกปลากันเลยดีกว่า ไปครับ วิธีเกี่ยวเหยื่อของผมก็ประมาณนี้นะครับ ใช้เหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเองครับ มาชมกันครับ หมายสวยนะครับอยู่ในหมายสวยมากเลย ปลาอะไรปลาอะไร โอ้โห ปลาตะเพียนน้อย ปลาตะเพียนน้อยก็สนใจนะครับ โอ้ เล็กลงเล็กลง ตัวขนาดนี้ก็สนใจนะครับเนี่ย
ดึก อยู่แท้บาดนี้ <laughs>
ปิวมาเลย <laughs> เอ๊ะปิวมาเลย เหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเองครับผม มาชมกันครับ ถอดอย่างนี้ปลาอะไรกินกลางน้ำ ปลาอะไรอือ น่าจะมีน้ำหนักกับตัวนี้ กินจวดจาดจวดจาด ปลาตะเพียนครับ ตะเพียนไซส์สวย นี่ครับ ตะเพียนไซส์สวยๆครับ เหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเองครับผม เหยื่อก็จะประมาณนี้นะครับ เหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเอง มาดูกันครับ จะมีปลาอะไรเข้ามาสนใจเหยื่อเราไหม ปลากาครับ หรือปลาหมอตะกรับใสสวยนะครับ ครับ ก็หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาสนุกแล้ว ก็พอได้ปลา ไปทำกับข้าวอยู่ครับ ช่องตกปลาสายหวานเป็นช่องตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ หาปลาทำกับข้าวโดยเฉพาะหมายนี้ก็เป็นหมายทุ่งเมืองพืชนะครับ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะท่านใดอยากมา ก็เชิญเลยนะครับ เป็นหมายธรรมชาตินะครับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มีหลายอ่างอยู่อยู่ที่เนี่ย อ่างนี้ผมก็เพิ่งทำคลิป ตก นี่ครั้งแรก ตอนที่ผมทำคลิปตอนรุ่นก่อนจะเป็นอ่างทางข้างในนู่นนะครับ อ่ะสรุปผลงานกันครับว่า วันนี้เราจะได้ปลาสักกี่ตัว มาดูผลงานกันครับ อ๋อลืมบอกไป วันนี้ผมมาตกตอนสามโมงเช้านะครับเลิกตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงยี่สิบแล้วครับช่วงนี้เที่ยงยี่สิบเที่ยงครึ่งซะ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วล่ะ ยังไงก็ ฝากพี่ๆนะนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจต้องช่องตกปลาสายหวานด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเทสเหยื่อถ้านะท่านใดสนใจเหยื่อก็ ติดต่อมาได้ที่ Facebook นะครับ นะน้ำฉุนฉุนสังคำครับ เข้าไปขอเป็นเพื่อนได้เลยครับ แล้วก็ทักข้อความไป ตอนแรกว่าจะไม่ทำขายแล้ว ตอนนี้ก็เลยต้องทำขาย เพราะว่า ทางช่องไม่มีรายได้เลยต้องหารายได้ทางนี้ครับถ้านะนะท่านไหนต้องการสนับสนุนช่องก็ เข้าไปสั่งซื้อได้ครับ หรือว่าอยากทำเองก็มีรีวิวให้อยู่ในช่องตกปลาสายหวานนะครับเข้าไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ถ้าใครไม่อยากทำก็สั่งซื้อได้ครับมา สรุปผลงานกันดีกว่าจะกลับบ้านแล้วหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้ปลากี่ตัววันนี้ ได้กี่ตัว นี่ครับ ปลาของเราวันนี้ ประมาณสิบกว่าตัวนี่นะครับ สามชั่วโมงนะครับ ก็ใช้ได้ครับ ฝากเหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเองครับฝากไว้ด้วยครับในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆนานะครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้ครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะครับ ช่องไม่มีรายได้ครับ ผ่านรายได้ไม่ได้ YouTube เขาไม่ให้ผมผ่านเขาบอกว่า บัญชี Google AdSense มีหลายบัญชีผมก็แก้ไม่ได้แก้ไม่เป็นนะท่านไหนแก้เป็น ช่วยส่งข้อความมาบอกผมหน่อย <laughs> ผมอยากจะแก้มันเป็นอยากจะได้สร้างรายได้ครับให้กับช่อง ยังไงก็ฝากพี่ๆนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ไปก่อนครับ ลาก่อนครับสวัสดีครับ